สวัสดีครับผมในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราครับใน EP ที่ 7 รอบชิงชนะเลิศกับฝรั่งเศสแล้วครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า มันจะมีบางแมตช์เนี่ยที่ ถูกใจเดี๋ยวขอบรรยายนิดหนึ่งระหว่างที่ปรับแผนนะครับมันจะมีบางแมตช์ที่ ถูกใจเพื่อนๆหรือว่าไม่ถูกใจเพื่อนๆบ้างแอดมินก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วเพราะว่าที่เราทำเนี่ยเพราะว่าเราชอบทีมชาติไทยมากๆนะครับแล้วเราก็คิดว่าถ้าปล่อยให้เล่นเองเนี่ย ไม่มีทางเลยที่ ทีมชาติไทยเนี่ยจะมาถึงในนัดนี้ได้นะครับผมไม่ได้ดูถูกแต่ว่าด้วยค่าพลังหรือว่าถ้าเราคุมเป็นโค้ชไม่ไหวแน่นอนครับแต่เราก็ไม่ได้จะโชว์ว่าเราเล่นเก่งอะไรนะครับเราไม่ใช่สายเล่นเกมเราเป็นแบบ สายพากย์ฟุตบอลอ่ะเราชอบพากย์ฟุตบอลเว้ยแล้วเราก็ทำช่องนี้ขึ้นมาเราทำช่องนี้ขึ้นมาว่าเรารักในการชื่นชอบในการพากย์ฟุตบอลน่ะ แล้วเราก็ไม่ได้เป็นสายเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าเราทำเพราะว่าเราชอบนะครับแล้วเราก็อยากให้ไทยเข้าชิงภารกิจเราคือเอาไทยคว้าแชมป์โลกให้ได้นะครับ นัดนี้มาเจอกับฝรั่งเศสก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับส่วนใครที่ดูแล้วรู้สึกขัดใจหรือว่าไม่ถูกใจยังไงผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับผมต้องพูดให้เข้าใจอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีดราม่ามีอะไรต่างๆที่มาเกิดขึ้นผมน่ะไม่เป็นไรครับผมผ่านเรื่องราวฮารุโหดมาเยอะครับไอ้เรื่องดราม่าแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้แต่ว่าท่านที่รับชมเนี่ยแล้วท่านรู้สึกว่ามันอึดอัดใจหรือว่ามันไม่ตรงใจเนี่ยถ้าท่านทำได้ดีครับถ้าท่านทำได้ดีกว่าผมผมแนะนำเลยว่าท่านจัดการทุกอย่างเองได้เลยนะครับ คือผมทำได้เท่านี้ครับผมก็พยายามเต็มที่แล้วครับก็เรียนให้ทราบอย่างนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับก่อนที่จะเริ่มเกมไทยกับฝรั่งเศสครับขออนุญาตเตรียมความพร้อมนะครับตอนนี้เราเซตตัวเล่นแผนเปลี่ยนแล้วนะครับ ใช้ระบบแบบไดมอนด์ในการที่จะ สู้กับฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศสครับในเมื่อทุกท่านพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็เรามาเริ่มเกมนี้กันเลยครับผม นี่เป็นนัดชิงครับตอนแรกไม่ได้บ่นนะครับแค่อธิบายให้ฟังครับหวังว่าท่านที่รับชมแล้วจะเข้าใจเรามากขึ้นบ้างครับหรือว่าถ้าใครที่เข้าใจอยู่แล้วก็เราก็ ไปต่อด้วยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ EP แรกๆครับผมแล้วก็ช่วงแรกๆด้วยนะครับเราแจ้งข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าทุกท่านจะรับทราบเข้าใจเหตุผลตรงกันครับนี่คือเกมนัดชิงชนะเลิศแล้วครับ ถ้วยฟุตบอลโลกลิขสิทธิ์ของเป๊เนี่ยไม่มีนะครับจะเป็นลิขสิทธิ์ของฝั่งฟีฟ่าฉะนั้นแล้วก็ถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับอย่างไรก็ บอกให้ไทยเปลี่ยนชุดนะครับในเกมนัดชิงนี่ก็ไทยก็ได้สวมชุดสีขาวสู้กับฝรั่งเศสแล้วนะครับ อย่างไรก็ มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่อาจจะบั่นทอนเราไปบ้างแต่ว่าเราก็ไม่สนใจแล้วครับเราจะสู้เต็มที่ครับทำเท่าที่เราทำได้ครับ ครับเกมเริ่ม ฝรั่งเศสได้เขี่ยเริ่มก่อนแล้วครับ เริ่มมาที่กรีซมันถึงแนวรับก่อนบอลถึงอูโกโยลิส อาจจะไม่ได้แบบมีสมาธิในการพากย์เพราะว่าผมจะตั้งใจเล่นมากเป็นพิเศษนะครับแมตช์นี้การแข่งขันมันอาจจะ ออกมาในแบบที่ทุกท่านไม่พอใจก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเอากับฝรั่งเศสขึ้นเจ็บโอ้โหซ้าย เมนดี้มาแล้วครับมีโอกาสเราเลือกที่จะเปิด ติดครับในรอบไทยบล็อกได้กวิน โอ้นี้นี่ต้องลง มานะครับว่าความพร้อมมากกว่าศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับไม่ได้เกี่ยวกับลูกรักหรือว่าอะไรครับใครที่เล่นไปได้จะรู้ดีว่าลูกศรชี้ขึ้นมันมีผลต่อการเล่นมากมายขนาดไหนนะครับมาเนลเบีย ใจเย็นครับมาที่พรรษา ผมบอกธีรทรเจนี่มันฟิตตลอดก็ดีที่สุดแล้วครับในแนวรับนะครับไม่ต้องส่งใครลงแล้วครับถ้าจะเอาแชมป์ให้ได้ ธีรทรโอ้โหเจอไม่น่าชมเลยครับแล้วคริสมันจบได้คริสมันคืนมาแล้วก็งัดให้กับคริสมันอีกครั้งหนึ่งครับพรรษาตามประกบคริสมันตามไป เล่นต่อไม่ได้ โอ้โหต้องระวังครับเบนจามินปาวาครับ เล่นประสานงานร่วมกันกับคริสมันแล้วก็มีฟเรียงโตแลงกวินเปิดมา ให้กับธีรทรตามมาเก็บเล่นต่อได้ คืนมาที่ สุภชัยให้กับชนะทิพย์เราโอ้โหถึงชนะทิพย์ขึ้นมาที่สารัต นี่เล่นเป็นแบบไดมอนด์นะครับจะใช้คุมพื้นที่ในแดนกลางสู้กับฝรั่งเศสเกมดำเนินไป12นาทีครับ ยังเสมอกันอยู่ อุมติตี้ให้มาที่ปาวาเจอกับสุภชัยไล่บี้โอ้โหออกมาที่นาบิเฟคี คืนมาที่ปาวาเลยครับเจอกับสุภชัยโอ้โหโยกดีมาดื้อๆครับ ตามเบียดเอาจนได้ครับแม่สุภชัยยังคืนมาได้เป็นฝั่งของไทยธีรศิลป์วันนี้ให้ยืนคู่กับสุพนัทเหมือนตานะครับใช้หน้าคู่ครับเกมนี้ ไปแล้วครับความเร็วของศิวกรหนีไปเชมเมนดี้ได้ไหมโอ้โหสุดท้ายเสียเหลี่ยมไปแต่ว่าก็ยังได้ทุ่มแล้วครับไทย ใจเย็นๆครับขอเน้นๆ เช็คแผนแป๊บหนึ่งนะฮะรู้สึกว่ามันแปลกๆครับการวิ่งของนักเตะ โอเค สมาธิ สารัตดูเพื่อนก่อนเลือกชนะทิพย์คืนโอ้โหแล้วติดกริสมันเฉยเลยครับ เอ็นดอเบเล่ออกมาที่ปาวาฟริยองโตแรง ปาวา โตแวงนะครับไม่ใช่โตแรงขอไปด้วยโอ้โหกริสมันครับมาฉกจังหวะ2ลูกเขายิง กวินว่าเกือบไปเลยครับทีมชาติไทยโอ้โหใจเย็นครับใจเย็น ต้องไม่ลนมากนะครับ นฤบดินทร์ครับให้มาที่ศิวกร มาที่สุพนัทบังศิวกร เลือกชนะทิพย์โอ้โหชนะทิพย์บังกองเต้เอาครับให้มาที่สุพนัทจะง้างไว้หลอกมาแล้วก็เลือกเปิดย้อนโอ้โห ใจเย็นครับมาศิวกรคืนชนะทิพย์ช่องแถว2แล้วครับสุภชัยเบิร์นคืนที่สารัตต่อที่ธีรทรให้กับสารัตต่อที่ชนะทิพย์ไปครับขวามี ศิวกรโอ้โหจ่ายโอ้โหช่องนี้ยังได้อยู่ครับ แต่ว่าติดอุสมันเดมเบเล่ก็เป็นบอลของฝรั่งเศสมา จ่ายมาตรงกลางที่นาบีเฟคี มาเล่นกับโตแวงกริสมันจ่ายก็เสียให้กับไทยนะครับ สุภชัยใจเด็ดสุภชัย ขึ้นกลับมาที่พรรษา เลือกมาเดลเบีย มาที่นฤบดินทร์ มาที่สารัตแล้วครับ เดี๋ยวมีแมตช์พิเศษสำหรับทีมชาติไทยแน่นอนนะครับแต่ว่ายังขออุบไว้ก่อนว่าเป็นแมตช์เกี่ยวกับอะไรนะครับ อย่างไรก็รอติดตามกันด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับอย่ามัวแต่โฆษณาช่อง <laughs> ดูเกมกันต่อ ใจเย็นๆครับผมไม่รีบนะครับ อาจจะไม่ถูกใจเลยครับถ้าใครดูการเล่นเกมแมตช์นี้นะครับว่าใส่เต็มมาหลายแมตช์แล้วนะครับแล้วก็ต้องเน้นนะครับแมตช์ที่โอ้โหแล้วไปวนหาเสียกับกริสมันเอาละครับฝรั่งเศสกริสมันเลือกนาวีเฟคีเจอความขยันนี่พรรษาโอ้โหแล้วก็เปิดย้อนมาไม่ดีครับไม่ถึงสารัต เมนดี้นี่ระหว่างที่ดูเหมือนจะพูดคล่องแบบนี้นี่เกรงสุดๆแล้วนะครับครับเจิมชนะทิพย์ เบิร์นต่อมาโอ้โหไม่ถึงธีรศิลป์เลยครับ ตัวแหว่งให้กับกริสมันต่อที่นาบีเฟคีออกมาทางซ้าย เมนดี้ ใช้ความเร็วครับสปีดมาเจอกับนาฤบดินบ้างแล้วไม่ได้ล็อกมา เปิดด้วยขวามาแล้วปาวามงตั้งแถว2ไม่ยอมเจ็บแล้วก็ปล่อย <laughs> บอลลั่นโดนโอ้เดมเบเล่ฝรั่งเศสดูจะช็อตเหมือนกันแล้วก็คอสมาลึกไปเลยครับ จังหวะที่ทิ้งยาวมาด้านหน้านะครับ เป็นลูกวางบอลยาวมาฝรั่งเศสแต่ว่าเก็บไม่ได้ครับแดนหน้า กวิน เปิดออกมาทางขวาบ้างครับ ศิวกร สั่งบุกแล้วครับผมจะเปลี่ยนเป็นบุกฝรั่งเศสบ้างนะครับให้เขา ได้กดเราอยู่นานครับไปเล่นแบบปกติเกินไปแล้วก็มาที่ สุพนัทให้กับชนาทิพย์ถึงธีรศิลป์หนีได้ไหมรอเติมมาทางซ้ายครับสุภชัยโอกาสของไทยบ้างสุภชัยตัดสินใจหักมาโอ้โห โอเคใจเย็นใจเย็น ติดอุมติตี้ครับลูกเปิดเตะมุมของไทยครับธีรทร สูตรนี้ของไทยธีรทรเปิดโค้งด้านนอกไม่ได้กินเขาครับลูกโมง เกมครึ่งแรกเดินมาครับเหลืออยู่2นาทีมงตั้งย้อนมาครับที่มานูเอลเบีย ไม่บุกแล้วครับต้องถอยล่นลงมาบ้างไปมาที่นฤบดินทร์จ่ายติดเอกโลกของเต้โอ้เสียบอลอีกแล้วไทยวันนี้ดูจะเสียง่ายยิ่งนัดสุดท้ายยิ่งกดดัน ครับจบเกมครึ่งแรกครับนัดชิงชนะเลิศครับฝรั่งเศสกับทีมชาติไทยเดี๋ยวอาจจะดู แข็งเกร็งไปด้วยกันทั้งคู่เลยครับ นัดพิเศษนี่อาจจะไม่มีกำหนดนะครับสำหรับทีมชาติไทยครับอย่างไรเพื่อนๆก็อดใจรอกันสักหน่อยครับให้นักเตะไทยได้พักกันบ้างครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับสักเล็กน้อยนะครับ แผนนี้ก็ work แต่ว่าเดี๋ยว ดูตำแหน่งให้ดีก่อนว่าจะดันเจขึ้นไปได้ไหมครับ ให้มาเป็นหน้าต่ำช่วยธีรศิลป์กับสุพนัทแหละครับ สารัตนะครับ สั่งบุกแล้วนะครับจะลองลุยกับฝรั่งเศสดูเพื่อดันตำแหน่งของชนาธิปให้มีพื้นที่ในการเล่นครับเพราะว่า2กองหน้าจะไปประชิดกองหลังของฝรั่งเศสไว้แล้วนะครับแล้วก็จะมีเจมีพื้นที่ว่างของใจเย็นๆครับเอาเน้นๆมานูเอลเบีย กาเล่นสารัตนี่ครับลงมาเชื่อมกับ พรรษาแล้วชนาธิปเนี่ยครับช่องเปิดชนาธิปไปครับโอกาสที่เข้ามาเจชนาธิปเลือกกลับมาที่สุพนัทแล้วก็ยิงเอาฉลับ 1-0 โอ้โห เรียบร้อยเลยครับทีมชาติไทย1-0ครับ โอ้โห ไม่ได้ฉลับตัวทีภาคผิดเมื่อกี้แบบปัดแล้วมันไม่พ้นนะครับโอ้โห โอ้ปัดแล้วมันเหลี่ยมไม่ดีของโอโกโยริสแล้วตอนนี้1-0เลยครับทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหจะดีใจมากก็ไม่ได้เพราะว่าเสียงมันก็แบบเริ่มจะไปแล้วครับโอ้แล้วดูตรงนี้ยิง โอ้แล้วบอลมันปริ้นนะครับนี่ครับ ปัดแล้วโดนไม่โอ้เหมือนผวาครับบูโกโยริส โอ้โหเดี๋ยวดูครับให้มานี่ครับ วารันเข้าไปแล้วโอ้โหยิงด้วยซ้ายครับสุพนัท 1-0เลยครับโอ้โหทีมชาติไทยครับนำแล้วครับตอนนี้ โอ้ my god โอ้ นำแบบไม่คิดว่าจะได้ครับถอยก่อนใจเย็นครับ ตั้งรับไปเลยผมตั้งรับเลยนะครับไม่แลกแล้วโอ้ยอย่าโอ้โห เมื่อกี้ไม่เข้าครับสองคนอยู่ตรงนั้นเปิดมาโอ้แล้วบอลตกใครเป็นเสียจังหวะเลยครับโอ้โหเกือบโดนครับพรรษาแม่ ดีกวินครับเซฟช่วย โอ้หัวใจ เดี๋ยว อย่านะเขาเปิดอย่าให้เขาเปิดได้อย่าให้เขาเปิดโอ้คอสมาใหม่ครับแล้วขึ้นจังหวะนี้โอ้โหกวินอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห โอ้ โอ้ใครมาครับวารานเมื่อสักครู่ครับแล้วโอ้โหโถเข้ามาพรรษาแบบ ล้มทั้งยืนน่ะ โอ้กวินนะกวินขอบคุณมากครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นสติสมาธิครับ โอ้โหโดนกดหนักเลยลูกทิ้งบอมด้วย ยังก็วางระเบิดแล้วทิ้งบอมมา ใจเย็นครับกริสมัน บล็อกไว้ให้เปิดได้กริสมันมาอีกแล้วหยอดมาใหม่มีชนาธิปเอาละครับจังหวะของไทย ธีรศิลป์ต้องไปเองไม่มีเพื่อนเลยครับสั่งรับอยู่โอ้โหแล้วเลือกมาไม่ถึงสุพนัทเลยครับฝรั่งเศสย้อนขึ้นมาใหม่ที่อูโกโยลิส ให้ที่อุมติตี้ บอลยาวติดเราหม่งย้อนมามันโอ้โหพลาดเฮ้ยขอมาครับโกขอมาครับโกขอมาโกตรงนี้ต้องเซฟนี่ครับ โอ้กริสมัน คือเมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้ไม่รู้จะขยับไปทางไหนแต่ว่าเคยเล่น ประตูอยู่ครับแต่ว่านี่ครับโอ้เคยเล่นตำแหน่งประตูอยู่ โอ้ต้องกดบังคับกวินเองนะครับลูกเดียวมา เลือกที่จะยืนตรงกลางแล้วกริสมันยิงไม่ดีเองนะครับโอ้ยังรอดอยู่ โอ้ผมตอนนี้ โอ้แย่ว่ะ ฟอร์มเต็งแย่จัดเลย เอาแล้วโอ้โหฝรั่งเศสใจเย็นๆครับโอเค เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ไหลโอ้โหโดนบนหนักเต็งกับตั้งรับเปล่าวะเนี่ยแล้วอีกครั้งหนึ่งที่โตแบงได้ยิง โอเคช้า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 ครับช้าช้าครับวางลงวางลงวางลงใจเย็นๆใจเย็นกวินบอลยาวมา สุภชัยตั้งใหม่ที่ธีรทรโอ้โห นี่ครับมันไม่เหมือนนั่งเล่นเฉยๆนะครับเราก็ ดันมาเป็นนัดชิงกับทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับ โอ้โหจ่ายก็ติด เดี๋ยวหาเวลาก็มีโอกาสก็อยากทำซีรีส์นั่งชิลครับเรายังมี มาสเตอร์ลีกของลิเวอร์พูลอยู่ครับเรายังอยากทำต่อเนี่ยเพราะมันหาเวลาไม่ได้นะครับ โอ้ ตอนนี้สมาธิในการพากย์ลดลงเยอะเลยนะครับ เอาขึ้นมาไทยใจเย็นครับ โอ้โห มาเนลเบียโอเคสติสติพรรษา ลึงกับสารัตครับช้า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 เพื่อนไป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 ธีรศิลป์ จะปล่อยไม่ผ่านครับเจอชนล้มตลอดเปิดมาใหม่มาเนลเบียนิ่งๆตรงกลางเก็บสารัตมา สุภชัย มาที่ธีรทรแล้วครับ สุภชัย กลางชนาทิพย์ต่อโอ้โหไม่แม่นนะครับเจให้เร็วครับบอลยาวฝรั่งเศสวาลานขึ้นมาแล้วเอาคอมสั่งบุก แน่นๆครับแน่นๆนี่ผมก็ยังเน้นรับอยู่นะครับ มาเนลเบียเป็นการเล่นเพื่อประคองเลยครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเองดูจะ ไม่ค่อยพร้อมนะครับ สมาธิ โอ้โหสารัตไปต่อครับ บังได้อยู่โอเคโอเคมาขวาไปครับศิวกร เอ็งโลกองเต้เจอกับศิวกรแล้วก็ บังแล้วจะให้ย้อนโอ้โหกลายเป็นเราส่งออกไปซะงั้นครับ โอ้โหฝรั่งเศสครับส่ง เอนันเดสลงมาแล้วครับแทนเบชแมงเมนดี้ เอ็งโลกองเต้ วางยาวมาของฝรั่งเศสกริสมันหม่งตั้งชงแล้วดูสารัตโอ้ ไม่ไหวว่ะเกมนี้ โอ้เป็นนัดชิงที่กดดันนี่ตั้งรับทั้งทีมแล้วนะครับถอยมาลึกเลยครับตอนนี้ โอ้โหนี่ประคองเด็กแล้วเขามาโอ้โห ว่ามาเดลเบีย ใจเย็นๆครับไม่มีใครอยู่ข้างหน้าครับไทยตอนนี้เน้นสกอร์นี่แหละครับไม่แลกแล้วครับผมไม่แลกแล้วนะ ผมเล่นตรงๆนี้เลยว่า โอ้โหนี่ครับ <laughs> ทำไมเราห่วยแตกอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหว มา เฮ้ย เดี๋ยวไปเลยควายมาโอกาสหมกตั้งได้สารัตเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวสองโอเคนอมเบเล่เอาครับฝรั่งเศส มาฟูลทีมแล้ว เอนองเดสเปิดมาใหม่ ชนกันแล้วเข้ามือกวิน อีก10 นาทีโอ้โหนี่เล่นประคองเดงเลยนะครับ <laughs> ยอมรับครับยอมรับ ครับผม โอ้ไม่แลกแล้วนะครับผมไม่แลกแล้วนะครับศิวกร คืนนะครับ โอ้เกมนี้แหมต้องขออภัยถ้าทำให้น่าเบื่อนี่ก็เน้นสกอร์แล้วนะครับโอ้พรรษา คือ เอาเลยครับฝรั่งเศสหนุนมาสูงโอกาสของไทยสุภชัย มาสุภชัยเลือกใครเลือก ชนาทิพย์ดิดโอ้โห โอ้แล้วเจอเสียบ จังหวะเล่นต่อเอาโอเคไม่ได้ฟาวไม่เป็นไร บังไว้โอเคครองสารัต <laughs> โอ้กากจัดแอดมิน มาต่อศิวกรทันไหมครับ เรียวแรงไม่เหลืออะไรครับไทยหมดแรงกันเต็มที่แล้วโอ้แล้วฝรั่งเศสมาใหม่กรีซมัน แปลกฝรั่งเศสไม่ส่ง เอ็มบัปเป้ลงครับเอาเอ็มบัปเป้มา <laughs> เพิ่งเห็นเอ็มบัปเป้เปิดมาแล้วกรีซมันมงตั้งย้อนมาแล้วโทมัสเลอมาจริงโอ้โห โอ้ไม่ไหวเอาใหม่ถอดเลย ถอดที่สิงก่อนโอ้โหเกือบโดน โอ้ตายเลยครับ โอ้นิดเดียว มากับดวงสุดๆอ่ะ โอ้ตอนนี้ผม ไม่ไหวนะครับต้องเปลี่ยนที่เหลือครับธีรศิลป์ถูกถอดออกไปแล้วครับเป็นสุภโชคสอชาติมาแทน แล้วก็สัสลักษณ์แล้วครับ โยกมาอยู่ทางขวาเลย ศิวกร นี่ความเร็วครับเอกนิษฐ์ลงมา โอ้เดี๋ยวต้อง drop ลงมากันครับให้มา อยู่ฝั่งซ้าย ถอยลงมาช่วยนะครับ <laughs> ไม่ไหวครับไม่ไหว เจ หมดแรงแล้วเอาโอเคไม่ต้องขึ้นไปสูงละ นี่ครับมาเป็น ถอยล่นลงมาช่วยกัน เน้นการครองบอลมากขึ้นนะครับสุภโชคเป็นหน้าต่ำครับแทนตำแหน่งของชนาทิพย์แล้วก็นี่ครับมาแล้ว เอกนิษฐ์ปัญญาแล้วครับ กับศศลักษณ์ไหประโคนครับแล้วก็สุภโชคสารชาติมาแทนธีรศิลป์นะครับ กวินเปิดมาด้านข้างนฤบดินทร์นี่เน้นแล้วนะครับเน้นแล้วก็ไม่แลกแล้ว ศศลักษณ์มาต่อโอเค สุพนัทยังอยู่ สุพนัทของไว้ครับข้างเส้นแล้วครับ4 นาทีโอเคนิดเดียวเพื่อแชมป์ศศลักษณ์ให้ชนาทิพย์ดึงช้าครับไม่รีบแล้วเอกนิษฐ์ครับไทยถอยแล้วครับถอยแล้ว ยอมครับยอมต้องยอมเล่นเลยเอาละครับโอกาสมาแล้ว สุภโชค บังอยู่สุภโชคนี่จะเล่นมุมธงแล้วครับเอาเก่าไว้ก่อน โอเคครับ โอเคเน้นครับเน้น เอกนิษฐ์เพิ่มย้อนมาธีรทร เปิดมาโอ้โหเข้ามือของอูโกจูริสแล้วก็ครบแล้วนะครับครบแล้วครับครบแล้วครับผม เรียบร้อยเลยครับ ไทยทำได้เฮ้ยลืม เปลี่ยนปลอกแขน โอ้แล้วคนรับถ้วยก็ต้องเป็นสุภโชคสารชาติที่มาแทนธีรศิลป์นะครับโอ้ขออภัยด้วยครับขอโทษเลยลืมเปลี่ยน ปลอกแขนให้แต่ว่า คือก็เต็มที่แล้วครับความพยายามก็สู้มา เต็มๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วยครับช่วงนี้พยายาม เร่งนะครับทำให้กับเพื่อนๆที่รอคอยดู EP ทั้งหมดของทีมชาติไทยครับย้ำแล้วก็เน้นมากๆเลยว่าเราไม่ได้เป็นสายเล่นเกมนะครับผมซื้อเกมไว้เยอะมากครับใน Steam เนี่ยแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับนี่ก็พากแต่ฟุตบอลเลยครับเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมเก่งนะครับพวกเกมออกมาใหม่ๆก็ซื้อดองมาเยอะครับเล่นไม่ไหวครับเพราะว่าแก่แล้วครับอายุมากแล้วครับแต่ว่านี่ก็คือยินดีด้วยครับกับ ทีมชาติไทยใน PES 2020 ครับคว้าแชมป์ใน FIFA World Cup ไปได้ด้วยกันเอาชนะฝรั่งเศสไปได้1-0แล้วครับผมแล้วก็ผิดพลาดประการใดครับไม่ถูกใจแต่อย่างไรกราบขออภัยแฟนๆชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะ มีความสุขร่วมไปกับเราแล้วก็ อยากที่จะ รับชมคลิปต่อไปจากช่องของเราต่อไปนะครับไว้มีโอกาสก็มาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าครับสำหรับ แมตช์ของทีมชาติไทยแล้วครับผมนี่คือสกอร์ 1-0 ที่เราทำได้นะครับ ลากันไปด้วยไฮไลท์นะครับทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศแล้วครับผมแล้วเราก็มีโอกาสจะมาเจอกันใหม่ในเวอร์ชั่นของทีมชาติไทยแล้วครับ เหลือแมตช์พิเศษอีก1แมตช์ที่จะแถมให้ครับสำหรับเหตุการณ์หลังจากการคว้าแชมป์ ใน PES 2020 ของทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าจะเป็นอะไรขออุบเอาไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ให้ทีมชาติของเราได้ ไปพักผ่อนก่อนใน PES 2020 ครับนี่คือประตูชัยครับแล้วก็เป็นประตูเดียวในเกมนี้นะครับของ นักเตะทีมชาติไทยจากสุพนัทเหมือนตาเลยครับแอสซิสต์ของชนาธิปครับ เราลากันไปด้วยไฮไลท์ภาพ slow motion สวยๆครับภาพจาก PES 2020 แล้วก็ขอบคุณทีมงาน VPAT Thailand ด้วยนะครับขอบคุณแอดมินต้นครับที่ ทำ patch ดีๆให้กับเราได้เล่นกันนะครับในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆจากใจและก็ทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็ แอดมินก็อธิบายไว้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับหวังว่า ทุกท่านจะมีมุมมองที่ อาจจะแตกต่างกันได้แต่ก็คงไม่ต้องทะเลาะกันนะครับเราก็ ไว้มีโอกาสก็มาเจอกันใหม่ครับถูกใจก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กับเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนี่คือจังหวะที่ตัดสินใจแล้วครับว่าจะบังคับกวินนะครับ แล้วก็เลือกถูกครับยืนตำแหน่งตรงกลางครับกรีซมันก็ไปยิงตรงตัวซะงั้นแหละครับถือว่าผมโชคดีมากนะครับเมื่อสักครู่ แล้วก็โอกาสต่างๆมากมายเป็นของฝรั่งเศสเลยครับแต่เขาไม่ผ่านมือกวินคนนี้แหละครับ อย่างไรก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆพักผ่อนให้เพียงพอครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆจากใจนะครับสวัสดีครับผม